เราจะเข้าถึงพระพุทธอันประเสริฐพระธรรมเลิศนำทางสว่างวิถีนี้
ก็ขอนำญาติธรรมเข้าสู่ศาสนพิธี วันที่ ยี่สิบห้า
พระสงฆ์ทรงศีลสิ้นราคี
แรมสิบห้าค่ำวันนี้ตรงกับวัน
นำชีวีเป็นสรณะ
ศุกร์นะครับ
ละบ่วงมาร
วันศุกร์ก็เป็น
ช่วยคุ้มครองปกภัยให้พ้นทุกข์ประสบสุขทุกสิ่งยิ่งไพศาล
เป็นพระที่
แนบสนิทชิดกายใจไปนานานตราพ้นการสิ้นสุดทุกทันดร
ที่สองของพรรษา แต่เป็น พระที่สามที่เราจะรักษาศีลอุโบสถ
ขอน้อมรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
เพราะว่า พระแรกนั้น เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
แต่ยังไม่เข้าพรรษาวันถัดมาก็เป็นเข้าพรรษา
กายวาจาใจตั้งมั่นอยู่ในความดี
นะครับก็วันนี้ก็ถือเป็นพระที่สอง
ประกอบความบาลีพร้อมเพรียงกัน
ของวันพระนะครับ พร้อมแล้วก็ขอ นำญาติธรรมเข้าสู่ศาสนาพิธี โดยมรรคทายกวันนี้ก็จะเป็น พ่อมนัสกล่าว
จาก
กล่าวนำ
กล่าวคำบูชา
นำบูชาพระและก็
ว่าตาม
ประกาศอุโบสถศีลโดยพ่อจวบจำปลานะครับ
อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ
นาสกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวาคาโต ภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา
ธัมมังนามัสสา มิ
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา
อันดับต่อไปจะน้อมนำประกาศ ครับอุโบสถศีล
ครับ วันนี้จะขอประกาศเรื่องเรื่อง ก่อนที่จะรักษาศีลอุโบสถ ให้สาธุชนทั้งหลายทราบทั่วกันก่อนสมาทาน กาลบัดนี้ วันนี้เป็นวันปรณสีครบดีถีแรมสิบห้าค่ำ เดือนแปดแห่งกาลปัก ซึ่งเป็นวันที่สาธุชนอุบาสกอุบาสิกา จะฟังธรรมรักษาศีลอุโบสถ บัดนี้ขอกุศลอันยิ่งใหญ่คือพลังแห่งองค์สมาทาน ศีลอุโบสถแปดประการนั้นจงเกิดจงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย ที่ตั้งจิตกำหนดการว่าจะรักษาศีลอุโบสถวันนี้ ให้สิ้นกาลณราตรีก็คือวันหนึ่งและคืนหนึ่ง ฉะนั้น วันนี้ก็ควรเว้นจากโทษที่เป็นอารมณ์ ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตหนึ่ง เว้นจากการลักทรัพย์ของท่านผู้อื่นหนึ่ง เว้นจากกรรมอันที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์หนึ่ง เว้นจากการพูดปดคือพูดไม่จริงหนึ่ง เว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาทหนึ่ง เว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงวันไปแล้วหนึ่ง เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและโลการละเล่นต่างๆชนิดที่เป็นข้าศึกต่อกุศล เว้นจากการทัดทรงสวมใส่การประดับตกแต่งตนด้วยของหอมและเครื่องทาหนึ่ง เว้นจากการนั่งนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ ซึ่งภายในยัดด้วยนุ่นและสำลีหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้อย่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านส่งไปอื่นเลย จงตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถแปดประการนั้น โดยความเคารพ เพื่อบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติ ตามกำลังของคฤหัสถ์ทั้งหลาย ชีวิตเราท่านทั้งหลายดำรงครองชีวิตมา จนครบถึงวันอุโบสถเข้าเส้นนี้ ก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของพวกเราแล้ว ดังนั้นอย่าปล่อยให้จิตอย่าปล่อยให้ชีวิตและร่างกายเปล่าไปจากประโยชน์อันนี้เลย จงตั้งใจสมาทานศีลอุโบสถแปดประการ โดยความเคารพณโอกาสนี้ อาราธนาศีลอุโบสถปาตาง มะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัตถังคสมนาคตัง พุทธบัญญัตัง
อุโปสถัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ติสรเนนะสหะ
ติสรเนนะสหะ
อัตถังคสมนาคตัง
อัตถังคสมนาคตัง
พุทธบัญญัตัง
พุทธบัญญัตัง
อุโปสถัง
อุโปสถัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ติสรเนนะสหะ
ติสรเนนะสหะ
อัตถังคสมนาคตัง
อัตถังคสมนาคตัง
พุทธบัญญัตัง
พุทธบัญญัตัง
อุโปสถัง ยาจามะ
ยาจามะ
แล้วก็ใช้แล้วโพกเข้าไป ตู้
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับผู้ที่สมาทานศีลห้า รับข้อกาเมสุ ผู้ที่สมาทานศีลอุโบสถ รับข้ออภังนจริยา กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมา ธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต่อไปรับพร้อมกันว่า มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สำหรับผู้ที่สมาทานศีลห้าหยุดเพียงแค่นี้ ผู้ที่สมาทานศีลอุโบสถ พึงรับต่อไปว่า วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสูปทัสนา มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจคีตวาทิตวิสูกทัสนา มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูชนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังทสมนาคตัง
อิมังอัฏฐังทัสมนาคตัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
อิมันจะรติงอิมันจะทิวสัง
อิมันจะรติงอิมันจะทิวสัง
สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า ขอส มาทานศีลอุโบสถ
ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลอุโบสถ
ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้
ซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการ
ซึ่งประกอบไปด้วยองค์แปดประการ
เพื่อที่จะรักษาไว้ด้วยดีมิให้ขาดมิให้ทำลาย
เพื่อที่จะรักษาไว้ให้ดีไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย
ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
ตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่งณเวลาวันนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ อุโปสถสีลวะเสนะสาธุกังกัตตวาอปมาเทนะรักขิตัพพานิ
อามะพันเต
สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต เอาไป กล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัยว่าตาม อาหังพุทธัญจา
อะหังพุทธัจจะ
ธัมมัญจา
ธัมมัญจะ
สังฆัญจา
สังฆัญจะ
ผู้ชายว่าสารนังคโต
สรณังคโต
อุปาสกตัง
อุปาสกตัง
ผู้หญิงว่าสารนังคตา
สรณังคตา
อุปาสิกตัง กล่าวพร้อมกันเทเสสิง
เทเสสิง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
สมุขา
สมุขา
เอตังเมสรณังเขมัง
เอตังเมสรณังเขมัง
เอตัง
เอตัง
สรณะมุตตมัง
สรณะมุตตมัง
เอตัง
เอตัง
สรณะมาคัมมะ
สรณะมาคัมมะ
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
ปะมุจเย
ปะมุจจเย
ยะถาพลัง
ยะถาพลัง
จะเลยยหัง
จะเลยยหัง
สัมมาสัมพุท
สัมมาสัมพุท
ธัสสะสนัง
ธัสสะสนัง
ทุกขนิสสา
ทุกขนิสสะ
ปรณเสวะ
ปรณเสวะ
ผู้ชายว่าภาคีอัสสัง
ภาคีอัสสัง
ผู้หญิงว่าภาคีนิสสัง
ภาคี
ว่า อนาคเต
อนาคเต
ประเทศกาลขมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท กา เยนวาจายวเจตัสวาพุทเตอุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันนตุอัจยันตังกรันตเรสังวนิตุงวาพุทเต สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กายเยนวาจายวเจตัสวาธัมเมอุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันนตุอัจยันตังกรันตเรสังวนิตุงวาธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กายเยนวาจายวเจตัสวาสังเคอุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันนตุอัจยันตังกรันตเรสังวนิตุงวาสังเค